ไปดูอีกหนึ่งงานกันบ้างค่ะคุณผู้ชมลุ้นมากๆเลย กับนางสาวลำไยลำพูนแล้วก็สุภาพบุรุษลำไยลำพูนปีนี้นะคะก็มีการประกวดแล้วก็ได้ผู้ที่ชนะเป็นที่เรียบร้อยค่ะในงานเทศกาลลำไยลำพูนและมหกรรมสินค้าลดราคาค่าครองชีพปี 2565 ค่ะ นี่เปิดมาแบบนี้เลยโอ้โห
สวยมาก
ถ้าให้เราไปเดินแบบนี้เราเดินไม่ได้นะ
เดินไม่ได้ ไม่สามารถยกรองเท้าขึ้นมาได้เลยจริงๆส้นสูงมาก
อ๋อ โอ้โหแต่ละคนสวยมากสวยสมมงจริงๆค่ะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศที่เวทีกลางบ้านแม่สารป่าแดดอำเภอเมืองลำพูนหอการค้าจังหวัดลำพูนค่ะเขาจัดให้เป็นเวทีการประกวดนางสาวลำไยลำพูนและสุภาพบุรุษลำไยลำพูนประจำปี 2565 ภายในงานหอการค้าแฟร์ครั้งที่ 14 เทศกาลลำไยลำพูนและมหกรรมสินค้าลดราคาค่าครองชีพประจำปี 2565 ค่ะ
ค่ะ นี่คือโฉมหน้าโฉมงามของผู้ที่คว้าตำแหน่งมงลงไปนางสาวพนิดาเขื่อนจินดาค่ะ สวยมากเลยอ่ะ
สวยจริงๆค่ะ
นะคะ นี่เลยค่ะและสำหรับ้สุภาพบุรุษใช่ไหมคะ
โอ
สุภาพบุรุษลำไยลำพูนปีนี้ คือนายเธียเตอร์บัวคำค่ะ ก็ได้รับตำแหน่งสุภาพบุรุษ ลำไยลำพูนไป แล้วก็ได้รับตำแหน่งขวัญใจสื่อมวลชนพ่วงไปอีกหนึ่งตำแหน่ง
โอ้โหต้องบอกว่า
โอ้
น้องผู้หญิงก็สวยสมมงผู้ชายก็หล่อสมสายสะพาย <laughs> สมตำแหน่งจริงๆค่ะ
ค่ะ <laughs> นะคะ นะคะสมมงสมตำแหน่งแล้วจริงๆ ก็บอกว่าถือเป็นการเปิดตัวกันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ เดี๋ยวน้องๆ น่าจะได้มีโอกาสได้ทำงานในเรื่องของการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรม ได้ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดลำพูนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คือข่าวสารใน